สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson ELECTRA Glide รถปี 2020 เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ชุดเครื่องเสียงเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะคะ เลขไมล์ค่ะ อยู่ที่ 14,000 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson ELECTRA Glide ปี 2020 คันนี้นะคะ ลูกค้าสเปคของเขาค่ะ ก็เป็นสเปค MLY ตัวประกอบท้ายเครื่องยนต์ Milwaukee 8 ค่ะ 107 cubic 1,745 cc ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็แต่งเป็นสไตล์ Bagger นะคะ ลูกค้าก็จะมาพร้อมกับท่อที่เป็นท่อ 2 ออก 1 Bagger แบบนี้นะคะ กลองค่ะเป็นกลอง Arlen Ness นะคะลูกค้า แล้วก็กระเป๋าค่ะเป็นกระเป๋าทรงยาวนะคะ ก็จะเป็นทรง Bagger ค่ะ แล้วก็จะติดตั้งลำโพงนะคะ กระเป๋าหลังมาด้วยแบบนี้เลยนะคะ ชุดเครื่องเสียงค่ะ ชุดเครื่องเสียงเป็นของ Fusion นะคะ ก็คือเป็นชุดเครื่องเสียงที่เชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือได้เลยนะคะ คันนี้ก็คือฟังเพลงเพราะแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีลำโพงมาให้เนี่ยหน้า 2 ดอกนะคะ แล้วก็หลังนะคะอีก 2 ดอกนะคะ ลูกค้าเป็นทั้งหมด 2 คู่นะคะ4ดอกนะคะ แล้วก็ชุดท้ายค่ะ เป็นชุดท้ายล่า CVO นะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เท่ๆเลยนะคะ แล้วก็แคชบาร์ตัวรถเป็นของ HD ค่ะ แฮนด์เป็นแฮนด์สูง 12 นิ้ว ปลอกแฮนด์เป็นของ HD นะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะสำหรับ ELECTRA Glide นะคะ ก็เนี่ยค่ะโลโก้ของเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED ค่ะลูกค้า แล้วก็ครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็ครอบโช้คหน้าก็เป็นของ Arlen Ness ด้วยค่ะเงามากนะคะ ดำตัดกับโครเมียมค่ะ รถปี 2020 ค่ะ เลขเกียร์ T20 นะคะ ไปดูที่เพจกันค่ะ นี่ค่ะลูกค้าก็จะเป็นโมเดลนะคะ ก็คือ FLHT นะคะ Factory HDMC Thailand Limited ค่ะ เครื่องยนต์ 1,745 cc นะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee 8 แล้วนะคะ เครื่องนุ่มค่ะ ขี่สบายนะคะ กระจกก็ HD ค่ะ รถสวยเลยค่ะลูกค้าสำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือว่าทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะอ๋อแอดมินลืมค่ะ คันนี้เนี่ยล้อหน้ากับล้อหลังของเขาเป็นล้อหน้าหลังแต่งของ HD ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ไปดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ จะเป็นลายซี่ๆแบบนี้เท่มากๆเลยนะคะ เกือบลืมไปเลยค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ของแต่งโดยละเอียดราคานะคะ ดาวผ่อนทุกอย่างเดี๋ยวแอดมินมาลงไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะลูกค้าพบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย